Ford Everest คันนี้นะคะ เป็นรถปี 20 เป็นตัวไทเทเนียมพัทขับ 4 เป็นตัวท็อปสุดของรุ่นเลยนะคะ คันนี้เป็นรถผู้บริหารใช้มีคันเดียวแล้วนะคะ คันนี้ โดยรวมภายนอกของคันนี้จะเป็นล้อแม็กให้มาแล้ว แล้วก็ด้านบนจะมีซันรูฟให้ด้วยนะคะ ไปดูรอบคันกันก่อนสำหรับคันนี้ตอนนี้ฝนตกนะ ฝนตกก็ยังจะต้องถ่ายคลิปให้พี่ๆอยู่นะ รอบคัน ด้านหลังมีเซ็นเซอร์ให้ 4 จุดพร้อมฝาท้ายแบบว่า มันเป็นแบบ hands-free อะแต่ว่าตอนนี้กุญแจไม่ได้อยู่ที่มือ เดี๋ยวเบียร์เปิดให้ก่อน อ่ะ เปิดอยู่ไหน อ๋อ เปิดอยู่นี่ อ่ะ ฝาท้ายเป็นไฟฟ้านะคะ ให้ดูภายใน เป็นรถ7ที่นั่งนะคะ ภายในสวย มีคันเดียวเหลือคันเดียวแล้วสำหรับ Ford Everest นะคะ เป็นรถปี 20 ตัวท็อปสุดเลย ออกห้างอยู่ประมาณ1.6 ล้าน 1.7 ล้านนะ สเปคนี้ เป็นเครื่องไบเทอร์โบ 2.0 เกียร์ออโต้ 10 สปีดนะคะ ให้ดูเพื่อน รีวิวคันนี้หน่อย
รีวิวอยู่ค่ะน่าสงสารจังเลยนะ
<laughs> มาพร้อมกับหน้าจอกลางนะคะ เป็นหน้าจอสัมผัส
PPV น่าใช้
เป็นตัวนี้เป็นขับสีด้วย
เพราะว่าได้ขับสี่ราคาหายไปครึ่งหนึ่งออปชั่นก็เยอะขับก็สบาย ระบบอะไรเต็มหมดผู้หญิงได้นะคะ
เป็นเบาะหนังไฟฟ้าแล้วก็เป็นเขาไม่ใช่สิเอาใหม่ เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าแล้วก็ได้เบาะหนังเดิมจากโรงงานแล้วเบาะหนังก็คือสวยมากเลยนะคะพี่ๆทุกคน มีซันรูฟด้วยเพื่อนเปิดซันรูฟให้ดูหน่อย
เดี๋ยวกูอีกแล้วอ่ะ แน่
อันนี้เป็นม่านบังแดดนะคะ สามารถเปิดได้ยาวไปถึงด้านหลังเลยนะคะ ให้เปิดแค่ม่านเพื่อน ถ้าเปิดซันรูฟตอนนี้คือฝนตกเปียกนะคะ
อ๋อ โอเคก็บอกให้เปิดสรุป
อ๋อ คันนี้ราคา เอ้ย คันนี้มาอยู่ที่เท่าไหร่เพื่อน เอาไปส่งใหม่ดิ
91,000 ค่ะ 91,000ค่ะ นี่ คันนี้มาอยู่ที่ 91,000เท่านั้น ออปชั่นก็คือเยอะเวอร์วังเนาะ อ่ะ ให้ดูอะไรอ่ะ ถ้าไปข้างหน้ารถใกล้กับคันหน้าก็จะมีเตือนด้วยนะ คือเราหมดกังวลเรื่องความแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรกะไม่ถูกอะรถมันคันใหญ่อะหมดกังวลไปได้เลย เออ เอาไป ใครกำลังตามหา PPV นอกจากแบรนด์หลักลองมาแอบดูแบรนด์รองไว้ในอ้อมอกอ้อมใจไหมเผื่อแบบว่าราคาเท่าๆกันได้ออปชั่นเยอะกว่า อาจจะเป็นแบบ feel แบบราคาเท่ากันแต่ได้ตัวท็อปกว่า ความตัวท็อปก็มีลูกเล่นระบบหลายอย่างกว่า อยากให้มาทดลองขับก่อนเพราะจุดแข็งของฟอร์ดคือต้องขับถึงจะรู้
โอเค เอาเป็นว่ารอบคันโดยรวมคันนี้สวยนะคะ แต่ว่าฝากระโปรงยังไม่ได้เปิดให้ดูนะพี่ๆ เพราะว่า ฝนมันตกอ่ะ หนูไม่อยากเปิดเอาไว้ พี่ๆ คนไหนสนใจโทรมาเลยนะคะ เข้ามาดูรถคันจริงก่อน แล้วเจอกันใหม่คันหน้าพวกหนูจะมีรถอะไรมาให้พี่ๆชมกันอีก ทักเข้ามาสอบถามกันได้ค่ะ